นี่ครับขัดแต่งแล้วมันก็จะได้อย่างนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับนำแผ่นรองสีด้านล่างครับหนึ่งมิล เอาเดินน้ำยาลงไปเลยนะครับ น้ำยาเน้นเป็นน้ำยาพวกแห้งช้าตอนนี้ผมจะใช้ฟ้าแลบนะครับ เดินไปเลย นี่นะครับเดินติดไว้อย่างนี้เลย แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ หนีบไว้ นี่นะครับ แผ่นรองล่างนี่จะเอาสีอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าให้มันตัดกับแผ่นหลัก แผ่นสีหลักนะครับ เจาะรู เลื่อยวงในให้ให้ให้นี่ครับ ให้ติดเส้นที่เราใช้บล็อกตัวเมียวาดไว้นะครับ เนี่ยเวลาเลื่อยให้เราเอียง ให้เราเอียงเลื่อยแบบนี้นะครับ ให้ด้านบนนะมันโดนเส้นและด้านล่างให้มันลึกเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ นี่เลื่อยแบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วเราก็ลองทาบดู เห็นไหมครับ มันจะเข้าได้พอดีเลย ทีนี้เราก็ตะไบนิดเดียว เข้ามาแล้วเราก็ตะไบแค่ เล็กน้อยนิดเดียวครับ นี่ตะไบนิดเดียว แล้วก็เลื่อยวงแผ่นรองด้านล่างให้ห่างห่างจากแผ่นหลัก หนึ่งมิลนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตะไบ แต่งให้ดีหน่อย ให้ห่างจากสีหลักแค่ ประมาณมิลเดียวนะ ขอเปิดพัดลมตอนตะไบครับ เพราะว่าฝุ่น เสียงมันจะเข้ากล้องหน่อย ก็ดูให้ดีนะครับ นี่จะได้อย่างนี้ เก็บยอดปลายนี้นะครับ จากนั้นเอาไปทาบกับ พระเรานะครับ นี่แล้วก็เอาปากกาขีดขอบขีดเลยนะครับ นี่เราก็จะได้ขอบที่มันพอดีกับหน้ากากนะครับ เวลาแต่งเสร็จอะเรามองจากข้างหลังเราจะไม่เห็นหน้ากาก แล้วก็ทำห่วงเลื่อยออกมาเลยได้เลยนะครับ